ค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Pimmy Chanel Love นะคะ วันนี้ก็จะมีเรื่องจะมาบอกเนาะ ต่อจากนี้นะทุกคนก็คือ จะไม่มีหนูดีในคลิปของเราอีกแล้วนะคะ ก็จะไม่เจอหนูดีในคลิปของเราอีกต่อไปเนาะ เพราะว่าเรามีปัญหากันนิดหน่อยเนาะ แต่มันเล่าที่จะยาก เป็นเรื่องปัญญาอ่อนนะทุกคน แต่ถ้าเจอก็ถือว่าดีนะ เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าไม่เจอก็คือไม่เจอตลอดไปนะทุกคน เดี๋ยวพิมอาจจะหยุดลงคลิปไปเลยก็ได้นะ นะคะ เพราะว่ามันขาดใครคนหนึ่งไปนะ จากที่เริ่มแรกถ่ายคลิปมาด้วยกัน แต่อันนี้อาจจะไม่เจอแล้ว พิมอาจจะไม่ถ่ายคลิปต่อไปแล้วนะทุกคน ก็มีเรื่องจะมาบอกแค่นี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะ กดติดตามพิมไว้นะ เผื่อพิมจะมาถ่าย บ๊ายบาย รักทุกคนเสมอนะคะ